เคนะครับ ก็มาต่อกัน EP 2 แล้วกันนะครับ พอดีโทรศัพท์ของผมนะเมื่อกี้นะครับ มันตัดไปนะครับคล้ายๆว่าเมมคล้ายๆว่าความจำเต็มนะครับ ความจำเครื่องเต็มมาเนี้ยนะครับ โทรศัพท์ผม ก็เลยตัดไปนะครับ เดี๋ยวเอาอีกรอบแล้วกันนะครับ นี่เอาเป็น EP 2 แล้วกันนะครับ นี่ อย่างที่บอกนะครับ พื้นเหรียญนะครับต้องเรียบตึงนะครับ แล้วก็ องค์พระเนี่ยต้องคมชัดนะครับ แบบนี้ตัวหนังสือคมชัดนะครับ เป็นแท่งแบบนี้นะครับ ก็ แท้แล้วนะครับ ก็มีส่วนที่จะแท้แล้วนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับนี่ ขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับ แล้วก็มีโค้ดตอกตรงนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสแท้แล้วนะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เห็นไหมครับผดที่ว่าเป็นผดนะครับ ตามพื้นเหรียญจะเป็นผดนะครับ เห็นไหม นะครับ ตามพื้นเหรียญจะเป็นผดนะครับ นี่เป็นผดนะครับ เป็นผดเป็นผดเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ นี่ เดี๋ยว นี่ เป็นกลุ่มเม็ดนะครับ กลุ่มเม็ดบางเหรียญก็กระจายเต็มพื้นแถวๆนี้เต็มไปหมดนะครับ บางเหรียญนะครับ กระจายเต็มไปหมดนะครับ บางเหรียญนะครับ ผมคาดว่าเกิดจากการปั๊มนะครับ ปั๊มแล้วก็ทำให้เกิดเป็นเศษโลหะนะครับ เศษโลหะหรือปั๊ม บล็อกชำรุดนะครับทำให้เกิดเป็นผดนะครับ เป็นผดนั่นเองนะครับ ก็คือบล็อกแรกๆอาจจะไม่เป็นผดนะครับ แล้วก็ปั๊มไปปั๊มมานะครับ ก็เกิดเป็นผดบล็อกชำรุดนะครับ เกิดเป็นเม็ดผดขึ้นมานะครับ นี่ แบบนี้นะครับ เส้นตรงนี้ต้องคมชัดนะครับ เนี่ยเส้นตรงนี้คมชัดนะครับนี่ แล้วก็จะเห็นตรงนี้จะเป็นรอยทะลุขึ้นมานะครับ เป็นเกิดจาก การต่อโค้ดนั่นเองนะครับต่อโค้ดแล้วก็ทะลุขึ้นมานะครับ ด้านหลังเลยนะครับ ตัวหนังสือนี่จะคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ผดต้องผดธรรมชาตินะครับ เป็นผดแบบธรรมชาตินะครับ นี่ แบบนี้นะครับ อันนี้เกิดจากการปั๊มที่ขยื่นไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี่ขยื่นมาฝั่งนี้มากเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ เป็นธรรมชาตินะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ความคมชัดนะครับต้องได้นะครับ ธรรมชาตินะครับแบบนี้นะครับก็จะได้โอกาสได้พระแท้แล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ สุดท้ายเรามาดูตัวตัดนะครับ นี่ ตัวตัดก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่ตัวตัดที่ธรรมชาติแบบนี้นะครับสุดท้ายเลยนะครับ ตัวตัดนะครับ นี่นะครับ ใครมีแบบนี้ก็ลองเอามาเทียบดูนะครับตัวตัดจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ นี่ ตัวตัดเรียบร้อยนะเป็นธรรมชาตินะแบบนี้นะครับ นี่ บางคนเขาจะดูตรงนี้นะครับที่ออ่างตรงนี้ จะมีขีดตรงนี้นะครับขีดเป็นขีด2ขีดแต่ตอนนี้ไม่ชัดเจนนะครับไม่ชัดเจนนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ใครมีนะครับก็อยากจะขายก็ส่งมานะครับส่งรูปมานะครับแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ